มาแล้วครับนี่คือหน่อ ชูเลยครับ โอ้โห นี่ครับหน่อที่ได้จากต้น ตัวแม่พันธุ์อายุไม่ถึง2 ปีด้วยซ้ำ เฉพาะหน่อก็โตเบ้อเร่อแล้วนะครับ ต้นตัวเมียของ MC1 เราส่งเรารับซื้อจากสมาชิกที่เป็นหน่อตัวเมียเนี่ยหน่อละ 1,500 แล้วเราก็มาทำตลาดสำหรับคนที่สนใจเรื่องหน่อ ของ MC1 นะครับติดต่อกับผมโมงได้นะครับบริษัทนางกวักทองจำกัดได้เลย MC1 ของเรานะครับ สุดยอดจริงๆนะฮะหน่อ ต้นหนึ่งๆก็ประมาณ 7-8 หน่อ
ครับผม
บางต้นก็เป็น10 หน่อ
11 หนอ12 หนอมีครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยแล้ว แยกหน่อยากไหม
จะว่ายากมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
ครับ
มันยากคือตรงที่เป็นหนามแค่นั้นนะ
<laughs> โอเค
ก็ป้องกันนิดๆหน่อยๆได้ครับ
พี่ชอนนี่ ปลูก MC1 ไร่สวนนี้มีกี่ต้นครับ
39 ต้นครับ
39 ต้นนะฮะปลูกมา 22 เดือน
ครับ 22 เดือนวันนี้แหละ
นะครับ เป็นตัวเมียประมาณ 30 แล้ว ตัวผู้ประมาณ 10 กว่า ก็น่าจะ 70% ตัวเมีย 30% ตัวผู้ นี่คืออัตราส่วนที่พอเหมาะพอดีเลยนะครับกับการปลูกที่ให้มันมีทั้งตัวผู้ตัวเมียจะได้ผสมเกสรผสมพันธุ์กันออกผลผลิตหวานกรอบให้กับลูกค้าได้ชิมกันได้กินกันนะครับทุกๆปีกับผลผลิต MC1 ของเรานะครับ MC1 เยี่ยม
เยี่ยมครับ